สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายเนาะค่ะเนาะ คุณครูมีตังก็มาดู เขาสูบปลากันทุกคนจ้า ไปเบิ่งกันเด้อทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าการไถ ต่อเฟิง กบฟางทุกคน ไปเบิ่งเขาสูบปลาไปเบิ่งเขาเอาปลาดุกค่ะ ใครโดนปลาดุก ตอดมือไปเบิ่งกันดีกว่า จ้อย ทำไร มีกุ้งไหม โอ้โห มาดูแม่ใหญ่จ้อย จ๊ะเอ๋ โอ้
มามามา
ย หลายแท้ ลายขี้โบะ
ไลฟ์สดบ่
ลงไปตบปลาดุกให้ดูหน่อยท่านผู้ช่วย <laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สด บ่อนี้เป็นบ่อดักปลาก่อนลงห้วย มีปลาแล้วบ่ นี่ปลาดุก นุ่นนุ่นนุ่นปลากระดุกกระดุกกระดุกอยู่ทุกคน โอ้โห เยอะมาก ดูดิดูดูทุกคน